เอามา
เข้าหมอนนะเข้าก่อน
พี่มอนน่ะ
เดี๋ยว โอ้ย ไอ้ผมก็จะมุดก็ไม่กล้า มา Stop. บ้านไหนเหรอบ้านไหนเอา
เดี๋ยวไม่เอาก่อน โอ้แต่ก็นอนเดี๋ยวปั๊บ
ดูว่าผมไม่ได้
ติดแล้ววะ
ไม่
ไม่
กันดีกว่ากันอย่างนี้เนี่ย
บอกว่า ไม่เล่น ก่อนนี้ต้นนั้นลง
แวบ <laughs> แต่ขอมาไม่ทัน